วันนี้มีเมนูเคยเค็มทุกคนเหอเคยเค็มที่ทำมาจากกุ้งเคยตัวเอียดๆนั้น เราจะทำหมูผัดเคยเค็ม อันดับแรกเจียวหัวเตรียมก่อนพอเริ่มหอมก็เทหมูให้วำลงไปเลยทุกคนเหอแล้วก็ผัดไปสักเดี๋ยวใจให้พอสุกสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์เมนูนี้ถ้าในหมูสามชั้นยิ่งโรยเข้าไปเลยตัวเหอแต่วันนี้เรายังเนื้อแดงที่คลานออกไปรื้อแล้ว ทีนี้ก็ตามด้วยเคยเค็มเราก็ผัดให้มันเข้ากันให้มันสุกดีนะเคยเค็มของเราเพิ่งทำใหม่ๆยังไม่ทันเปรี้ยวดี แต่ถ้าไม่ไหวแล้วนี่ทุกคนเออนึกอยากเมนูหมูผัดเคยเค็มผัดกินเลยไม่รอแล้ว แต่เคยเค็มที่เราส่งไปแหละว่าพอไปถึงลูกค้าก็เปรี้ยวน่ากินพอดีเตอเหอเตอจะเอาไปนึ่งกับไข่ใส่หัวเต้หรือว่าทอดกับไข่ก็โรยพอผัดหมูกับเคยเค็มสุกแล้วก็ซอยลีปีแล้วก็ไครใส่ลงไป และก็ตามด้วยหลูตอทุกคนเฮ้อเราจะไม่ใส่เกลือกับน้ำตาลนะเตอเพราะว่าเคยเค็มมันก็มีรสชาติเค็มๆหวานๆอยู่แล้ว นี่ไอ้จ้ะน่ากินอย่างแรง เมนูต่อไปทำแกงพุงปลาทุกคนเหอไม่ได้กินเป็นเดือนแล้วแกงพุงปลาวันนี้เราจะใส่ลอกอลูกเขือทางออดิบแล้วก็หนอตัวอยากกินผักไอ้ไรก็ใส่ลงไปนี่เตอเราจะเอาพุงปลาไปต้มกับไข่ใบกรูดก่อนมันจะได้ไม่คาวเลยเตอต้มไม่นานประมาณสักสิบนาทีทีนี้ก็เอามากรองเอาแต่น้ำเอากะมันตุ้มแล้วก็เติมน้ำลงไปกะกะเอานี่เสร็จแล้วใส่เครื่องใส่เกลือแล้วก็ลายให้มันเข้ากันตามด้วยส้มแกะหรือว่าส้มควายสักสามสี่กลีบพอน้ำพลุ่งคลังๆแล้วก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยรอบนี้มันจะหล่นหม้อเหลาไม้ไม่รู้เด้หล่นไม้เตอหวาหน้าหวาไม่หล่นเตอรอบก่อนหนูหล่นหม้อคนจับไม่ได้ใส่ผักมากแรงรอบนี้ก็ฉาบหล่นหม้อไปแหละเธอกะว่าจะทำหม้อหนุยๆทำไปทำมาได้หม้อเติบเลยทีนี้ก็รอและเตอรอให้น้ำเดือดจนผักเปื่อยระหว่างรอให้ผักเปื่อยไปนั่งแหลงเรื่องเพื่อนก่อนทุกคนเออค่อยหลบมาแลพอผักเปื่อยได้เท่ก็ใส่ปลาซาบะลงไปตามด้วยใบกลูปลาหน่อยแรงไม้อะตัวว่าเจอมาตัวเดียวแต่ว่ามันหิดแรงค่อยไปซื้อมาเพิ่มสักตัวเลยแล้วก็ตั้งไปเดี๋ยวใจให้มันเดือดสักรอบเลยให้มันเดือดแคลกๆนั้นหอมมาแล้วเตอปันนี้ต้องมีนมจีนแกงพุงปลาหม้อนี้เราปรุงแค่แป้งหวานนี่ทุกคนเออหนึ่งช้อนโต๊ะปูนปูนไม่รอยได้ปูใส่ไปตั้งหนึ่งช้อนโต๊ะนู <laughs> หอมนัดเนียนนี่เตอหนังแลอยู่ใส่ไปตักนมจีนมาตาพานมจีนมาสักจานแล้วมาราดน้ำแกงที่เลินเราลูกเกลือนั้นแลๆอยู่เหมือนอึ่งไข่เลยทุกคนเหอะเหมือนไหมเตอว่า <laughs> เรามีเคยเค็มรอยๆไว้ผัดกับหมูกับไข่นึ่งกับไข่ใส่หัวเต้แล้วก็กะปิตำมือแบบโบราณเคยแท้ไม่ผสมไม่ใส่สีไม่ใส่สารกันบูด